มะพร้าวแกง 150 ลูก มีเจ้าของแล้วจ้า เดี๋ยวจะไปส่งตอนเย็นนะคะ ลูกใหญ่ๆ เนื้อเยอะๆ น้ำหวาน เนื้อแน่น เก็บจากต้น เก็บโดยวิธีธรรมชาติคือ รอให้มันร่วง รอให้มันร่วงลงมา อ้าว ต้นก็มองไม่เห็นอีก รอให้มันร่วงลงมาจากต้นค่อยเก็บ เราไม่มีการใช้แรงงานปีนขึ้นไปนะคะ เพราะว่ามันสูงจริงๆ เพราะว่าต้นมะพร้าวพวกนี้มันอายุแบบ 20 กว่าปีแล้ว อยู่หลังบ้านนะ มีประมาณ 20 กว่า